โอ้เหลือเชื่อพลิกครับพลิกประมาณสามสี่สิบหนึ่งครับเจ้าอองซาน
เขาน่าจะรู้ว่าตัวเองชนะมึงไปยำเขาเลยเป็นราชาน็อกเอาท์ไง
มั่วอะไร
เฮีย
ต้องเอาใจแฟน
ยกห้าแล้ว
มึงต้องเอาใจ
นี่เป็นหลังเกมนะครับเจ้าอองซาน
มั่ว
มวยไม่อยากชนะเลย โป้งเดียวเองไหมล่ะเขาฟังมีเลี้ยง
เนี่ยมึงเป็นบทเรียนมึงแล้วเนี่ย
เขาไม่มีอะไรเสียแล้วเขาโดนลูกแล้วไม่มีอะไรเสีย
เขาแขนเขาหลุดแล้วแขนเขาจะเนี่ย
บอก บอกแป๊บเดียวอย่าพอแล้วพอแล้วหันมาทีร่วงเลย เว้ยเหลือแต่ชูมืออย่างเดียวแล้วต่อยลูกนั่นน่ะ มึงไปมั่วเขาเองเป็นไงบวกอ่ะ หลายครั้งแล้ว
ว่ากันใหม่
ต่อยขนาดนี้ต้องรู้แล้วจังหวะแพ้ชนะเป็นยังไง ตอนตอนจะได้
อองซานสกิจพัฒนาพลิกสามสิบหนึ่งแพ้ยางดำสทเยียวบางแสน
พลิกกลางอากาศประมาณ
ก็พลิกแพ้ยางดำพุ่มพันธุ์ม่วงครับราคากลางอากาศก็มีสามสิบสี่สิบหนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณนำเขาสวัสดีครับ
จังหวะต้นยกห้าครับ
ปังเดียว
พี่สาวสวัสดีครับ
ต่อย
ออกก็แล้ว
วิ่งไปบอกอยู่มุม
เล่นเฮียบอกให้หยุดพอแล้วพอแล้ว มึงโป้งแล้วมึงต้องรู้ตัวเองว่าชนะแล้วชนะแล้วมึงจะไปแลกทำไมอ่ะ เหลือเชื่อไม่กลัวไม่กูดูเดือดหรอ ฮะกูเรตติ้งตกหรือไง ฮะ กูไม่มัน ต่อยกูไม่มันเหรอ ชนะบ้างก็ได้เฮ้ย อย่าเอามันบ่อยอย่าเอาชนะบ้าง ฮะ เขางงหมดแล้วมึงอะไรของมึงวะ หมัดชนะชนะแล้วเข้าใจป่ะเรื่องแพ้กะเหลี่ยงกูต่อยโป้งเนี่ยเขาชนะแล้ว แล้วมึงก็ไปเดินสาวโอ้โหสาวไม่ใหญ่เลยสาวจนหมดหมดเลยเขาเขารอไม่มีอะไรเขารอบวกซ้ายโป้งเลยล่ะ สามสิบหนึ่ง โอ้มึงสุดยอดจริงกูเลยที่กูเลยการกูตกเลย มึงสุดยอดจริงเลย กูเรตติ้งกูดีเลยวันนี้เรตติ้งดีไหมครับเรตติ้งดีนะครับวันนี้ เรตติ้งดีเรตติ้งดีครับ มวยผมแพ้แต่เรตติ้งดีครับผม
นี่เป็นหลังเกมของเจ้ายางดำพุ่มพันธุ์ม่วงนะหรือเจ้าชัดเจนนะครับ ก็พลิกยกห้าในกลางอากาศประมาณสี่สิบหนึ่ง ห้าสิบหนึ่งโดยประมาณนะครับ ถือว่าได้รับอัดฉีดไป สี่หมื่น บาทนะ ออกมายกห้านี่เป็นตัวแพ้เลยโดนหมัดเข้าไปหงายท้องเลยแต่ว่ากลางยกห้านี่ถือว่าทำได้ดีนะ
เรา
มาเข้าไปเลยเอาครับเอาสัมภาษณ์นักมวยก่อน เอาติ๊บ
เป็นไงบ้างครับตอนตอนออกมายกห้าชิงดำโดนหมัดนั้นไปในคิดว่าเราจะกลับมาได้ไหม
ไม่คิดว่าจะกลับมาได้ครับเมาด้วยลงนั้น
ไม่คิด ไม่คิดว่าจะกลับมาได้เมาด้วย
ครับ
จังหวะเราเกี่ยวเชือกได้ไหมเซเข้าไปเกี่ยวเชือกไว้ทันไหมทำ
ไม่ได้เกี่ยวเชือกมันถอยหลังมันเมาแล้วมันถอยถอย
อืม เป็นไงคิดว่าคิดว่าพอโดนช็อตนั้นไปในคิดว่าจบไหม
เป็นหนักนะ
คิดว่าจบครับคิดว่า
อ้าวแล้วทำไมทำไมเราถึงไม่ยอมอ่ะน้อง
ก็ ลองบวกดูว่าจะอาจจะโดน
ลองบวกดู
พื้นสุดท้าย
แล้วทำได้ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับตอนที่กัดฟันบวกเนี่ยทั้งๆที่เมาอยู่เนี่ย
คิดว่าน่าจะโดนสรุปหนึ่งนะ
อืมสักทียังไงมันต้องโดนบ้างอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
รู้สึก
ก็
ภูมิใจกับผลงานตัวเองวันนี้ไหมครับ อาชีพไหมมีไหมครับวันนี้
สี่หมื่นหกหมื่นหกหมื่นนะ
หกหมื่น
หกหมื่นก็โอเคแล้วถือว่า
โอ้โหอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยชมมาเยอะเลย
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยเชียร์ตลอดขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะด้านข้างคนนี้แนะนำตัวหน่อยครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ
ผมคิวครับโชควิทยาครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับฟอร์มของยางดำวันนี้
วันนี้อืดครับต่อยไม่ดีครับ
ครับ
ติดมั่วไปด้วยครับ
ติดมั่ว
ครับ
แต่ก็ถือว่าน้องเขาเขาสู้ได้ดีมาก
ครับหันมาบวกเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้วศอกอย่างเดียวครับ
ไอไอช็อตที่โดนนี่คิดยังไงครับตอนนั้น
โอ้โหไม่น่าเลยกลับไปนายด่าแน่
อืมแต่ว่าแต่ว่าพอสุดท้ายพอกลับมาได้นับนี่
ครับโอ้โห
ปลดล็อกเลย
ปลดล็อกเลยครับก็มั่วไปหน่อยครับเข่าก็ไม่ค่อยตีครับก็มัวแต่ฟันศอก
อืมก็รู้สึกว่าจังหวะน้องเดินไปโดนหมัดโดนศอกเหมือนจะมีมีอาการด้วยใช่ไหมโดนหมัดโดนศอกทำไมมันกันไม่ได้หรือยังไงครับ
มันกันไม่อยู่
อืมกันไม่อยู่นะ
ไปอยู่ตามแรงครับ
เอาคิวฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจที่คอยติดตามมาตลอดครับขอขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะ
โอเคครับ
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับวันนี้ถือว่าสู้ได้สุดยอดมากๆ
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับยางดำนะ